อาบน้ำทาครีมอย่างดีนอนดูซีรีส์เตรียมตัวหลับไหล รู้สึกที่คอแปลกๆอ๋อทีนี้ตอน
ทำมาแล้วครับ
คุณแบงค์
วันนี้ วันนี้คุณนี่สวยมากเลยนะครับ
น่าจะเป็นเพราะว่าชุดที่คุณแบงค์ซื้อให้นี้มากกว่านะคะ
ต้องยกความดีความชอบให้คุณเปรี้ยวเขานะครับ
คุณแบงค์ค่ะ คุณแบงค์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลดเดซิเบลหน่อยก็ได้มั้งไม่ใช่การแห่ปวดหู
แล้วเธอล่ะ เสนอหน้ามาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบ
แม่คุณแบงค์เขาเชิญมานะจ้า
ไหนคุณแบงค์บอกว่าเชิญแค่ คนในครอบครัวไงล่ะคะ
เอ่อ ถ้ามีคน เยอะขึ้นก็น่าจะสนุกดีนะครับ
ดีเลยค่ะถ้างั้นแบบนี้เนี่ยพี่หวานก็พาน้องพาฝันมาไม่เสียเที่ยวนะสิคะ
พาฝันอุตส่าห์เลือกของขวัญตั้งนานเลยนะคะกว่าจะเลือกได้ของขวัญที่คิดว่าจะถูกใจคุณแม่คุณแบงค์นะคะ
จริงค่ะ ฝากค่ะงั้นเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าไหมคะ
เชิญเลยครับ
ฝากค่ะเออฝันเลย
นี่เธอ จริงๆแล้วเธอไม่ต้องอยู่ดึกจนถึงเที่ยงคืนก็ได้นะ หรือว่าเข้าไประวังของขวัญแล้วก็กลับเลยได้ยิ่งดีไหนๆคุณแบงค์เขาก็ไม่ได้เชิญเธออยู่แล้วนี่ใช่ปะ
เจออะไรด้วยเป็นเจ้าของบ้านหรือไงถึงได้มาพูดแบบเนี้ย
แหม ก็คุณแบงค์เขามีมารยาทอะคงไม่กล้าไล่ใครกลับหรอกแล้วฉันก็สนิทน่ะก็เลยพูดแทน
หมายความว่าไง
หมายความว่า อย่าสาระแนไงจ๊ะ
นี่ น้องฝันเขาตั้งใจจะมาไหว้ญาติผู้ใหญ่ของเขาอยาก ไปค่ะไม่ต้องมาสนใจหรอกค่ะเข้าไปข้างในกันดีกว่า
หลบ
แก เดี๋ยวฉันจะจับตาดูยายพาฝันเองเผื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากล
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อพาฝันนะคะ
เอ๊ะหนูเป็นนักร้องใช่ไหมเหมือนเคยเห็นในทีวี
ใช่ค่ะอุ๊ยคุณแม่จำหนูได้ด้วยเหรอคะ นี่ค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
เป็นของขวัญ
คงจะกล่องใหญ่ไปใช่ไหมคะ ฝากป้าเก็บให้ด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
เอ้าคุณแม่ครับ
ครับ
นี่คุณนิครับที่เป็นพรีเซนเตอร์มหิงสาที่ผมเคยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> นี่เปรี้ยวค่ะผู้จัดการค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ
อันนี้ค่ะคุณแม่
ค่ะ
นี่นะคะ
อุ้ยขอบคุณมากนะคะ
อันนี้อันนี้ด้วยเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะเพื่อนค่ะ
ขอบคุณนะครับ
หนูนี่หน้านี่ตัวจริงสวยกว่าในจอทีวีอีกนะ
คุณแม่สวยกว่าหนูอีกค่ะ
โอ้ยแม่แก่แล้ว
แม่ พี่หวาน ไหว้ผิดคนทำไงดี
ตามน้ำไปก่อน
อ๋อ
ตามน้ำไปก่อน
หนูก็เป็นพรีเซนเตอร์มหิงสาเหมือนกันนะคะคุณแม่จำหนูได้ไหมคะ
อ๋อจ้ะ แล้วนี่หนูนี่หน้ากับน้องเปรี้ยวทานอะไรมาหรือยังจ๊ะ
ยังเลยค่ะงั้นนี้ขออนุญาตฝากท้องไว้กับงานนี้เลยนะคะ
ได้เลยแม่จัดของเตรียมไว้เยอะแยะเลยทางนู้นเลยจ้ามามามา
เชิญครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาครับ
พาพากันไปเลยนะ
ได้ครับ
กำมือ แน่นเลยนะ โกรธสิท่า แต่ อุ๊ย อุ๊ย คว้าน้ำเหลว
อีเปรี้ยว
เรียกทำไมฉันรู้จักชื่อตัวเองจ้ะ แต่แกสิรู้จักตัวเองไหมเขาไม่ได้ชวนก็ยังเสนอหน้าจะมา
น้องฝันคะ น้องฝันพี่หวานน้องฝันอย่าค่ะ
พี่หวาน พาฝันออกไปจากที่นี้เดี๋ยว
พาฝันทำตัวแปลกๆแล้วฉันก็รู้สึกขนลุกบอกไม่ถูกแต่มันไม่ดีแน่ๆ
รู้ว่าไม่ดีแล้วยังจะไปงานอีก โอ๊ย หรือว่าจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นจริงๆ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดีๆค่ะ ไหวไหมคะน้องฝันขาทำไมเป็นแบบนี้คะนี่มันยังไม่เที่ยงคืนนะคะเนี่ย
ออกไป ออกไปพี่หวานออกไป
เหรอคะไม่ให้พี่อยู่ด้วยเหรอคะ
ออกไป
ค่ะค่ะโอ๊ย
คุณปล่อยมือเขา แล้วมาหาผม
ตอนนี้เนี่ย ป๋าป่วยอยู่ไม่ใช่เหรอ โดก็เลยไม่มีที่จะไปเกาะที่ไหนอีก
ฉันไม่อยากได้ความช่วยเหลือจากแก
ตามใจแล้วกัน ถ้าศักดิ์ศรีมันค้ำคอมากเนี่ยระวังคอหลุดกันแล้วกัน
มึงก็แค่ทายาทอีจัน มึงไม่มีวัน ชนะกูได้หรอกอีกระสือ
นี่ใช่ไหมคือความรักใช่หรือเปล่าขอบฟ้าที่เคยสีเทาๆดูสดใสขึ้นทันใด ฉันไม่รู้เรียกว่ารักได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพียงแค่รู้ว่าเป็นไปเพราะเธอ กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่